สบายดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ มื้อนี้ก็ เอ่อ เช็ครถคืนครับ จะส่งคืนรถป๋าตุงนะครับ ซ่อมสายเกียร์ให้ครับ สายเกียร์หมดไปสามเส้นแล้วครับ มันเป็นเกียร์ อี เอช รุ่นเก่าครับ มันเป็น เอ่อ แบบ คันเซฟแล้วก็ดันไปในตัวครับ มันเลยเปลืองสายครับ อันนี้แปลงอะน่าจะไม่จบอีกนะครับ ที่จริงมันจะดีมันต้องเปลี่ยนเป็นฝาเกียร์ครับ มันต้องเป็นฝาเกียร์แยกครับ นี่ ตัวนี้มันเป็นเกียร์แยกครับนี่ ตัวนี้คันเกียร์ ตัวนี้เป็นเซฟนี่ มันต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่ คันนั้นมันเป็นเซฟอยู่ตรงนี้แล้วก็ยกไปในตัวครับ ตัวนี้เป็น เอช โอ ครับนี่ นี่ มันต้องเป็นแบบนี้ครับ มันถึงจะไม่เปลืองสาย อันนั้นเวลาโยก ตัวนี้มันโยกไปในตัวครับ แล้วก็สายสายที่มันดึงอ่ะมันหัก มันเลยเปลืองสายครับ ก็จะต่อขาใหม่ต่อเซฟใหม่ แต่ถ้าจะให้จบก็ต้องเปลี่ยนเป็นฝาเกียร์แบบนี้ครับ เป็นฝา เอช โอ ครับ อันนี้แปดรอบสองนะ โคตรแพงครับ สี่ห้าหมื่นลูกหนึ่ง <coughs> ยังไม่ได้ล้างให้ปลาตุงเลยครับ ปลาตุงยาวไปออกงานวันนี้ครับ ว่าจะล้างให้ก่อนครับ แต่ทำสายยังไม่เสร็จเลยครับ นี่สายเกียร์เบิดมาไม่น้อยๆครับ ซื้อมายังไงก็พังครับ ถ้าจะให้จบก็ต้องเปลี่ยนฝาครับ ปุ่นคนคุ้มครับ ซับเปลือกำลังปลุกเสกให้บักแซมอยู่ ปาตุงจะออกงานแล้วมั้งครับ อีเขียวก็จะไปเก็บงานให้ปลาเหลาครับ ปลาเหลาไม่กล้าลงครับ เจ้าของมาหลอกไว้ว่ากล้าลงอีกพี่น้องเอ้ย เจ้าอีเขียว อีเขียวไปลงแทนครับ อีเขียวนี่กวาดอย่างเดียวเลยครับ อันนี้เห็นมาตรงขี้ดินบ่นี่ ใส่ดิมวนครับพี่น้องเอ้ย รถใหม่ป้ายแดงนี่ หาแต่งวดอย่างเดียวพอครับ มาไม่กี่วันครับ ปาไปร้อยกว่าไร่แล้วครับ ยิ่งแต่ไปเกี่ยวกับเพชรเจริญ <laughs> เพชรเจริญเปิดหน้าให้อีเขียวกินไส้กลางอย่างเดียวครับ เร็ว เร็วมาก ถ้าป๋าตุงไม่รีบก็จะล้างครับ จะล้าง ล้างพื้นล้างอะไรให้สะอาด ยังเฮ็ดบ่เสร็จเด้อป้าตุงเด้อบ่ทันแล้วนี่แปดเก้าโมงแล้วเฮ็ดแต่เช้าเฮ็ดยากแรงครับ ตำแหน่งมันทะลึ่งไปตรงกับท่อไอเสียอีก เอาช่างใหญ่มาทำแล้วสองสามคนนี่แก้ตำแหน่งขาเซฟใหม่ ตำแหน่งแป้นสายเกียร์ใหม่
สายเชือกมันเนี่ย อืม เฮ้ยอันนี้พร้อมเลย
<coughs>
มันต้องหนีบ โอ้คิดว่าเป็นหนีบมันอยู่ บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่เจ็บบ่เจ็บ
หกเหลี่ยมหน่อยบ่ได้เอามาขันน่ะ
อืม ยังหาไปเห็น
นั่นมีหกเหลี่ยมหน่อยเอามาให้บ่
เอ้า เออ แต่คนดู
สิไปย้ายรถสัปเหร่อมาล้างนำครับ
เอ้ยเต็มเต็มตากู โอ้
เฮ้ยกูได้งานเพิ่มอีกแล้วเว้ยมึงไปบ่บ่ต้องไปดอกกระเทินข้านไปส่ง เด่นนี่แหละเด่นนี่แหละไปกินเด่นนี่แหละอีก <laughs> ไอ้แหละบ่ไปไปเก็บไว้ห้องแน่มันน่ะเอ้ยเดี๋ยวจัดเองว่าซั่น กวดอย่างเดียววะหาหกไร่เอาอย่างเดียววะ
เดี๋ยวกัน
บ่ได้เงิน เอาจั่งซี้ไปตัวไปแบ่งครึ่งเพิ่นว่า <laughs> เฮาเกี่ยวได้หลายเด้เพิ่นว่าเฮาแบ่งครึ่งเลยเพิ่นว่า
โอ้เดี๋ยวนะ
เฟรมแกแตกบ่แฮงเนาะ
กูบ่เชื่อใจบักสักเหลือมันสิตัวเฮา กลางมันมา
กลางบ่
ตั้งแล้วใส่บ่เข้า
มึงรู้จักคำว่ากลางบ่
โอ้ยกลางเลยนี่เดียวกลางหยัง
หึ
กลางแบบไหน
กลางใจเธอ มื้อคืนจองหองสิไปกรีดยาง เพราะว่ามีงานเกี่ยวหาไรนี่หาวดงๆกลางบ่นั่น
กลางเลย นี่กลางโอ้โหทำมันกลางอยู่เลย
อืม ทันแล้วเด้อตาตุงเด้อใจเย็นๆเด้อ บ่ต้องรับดอกงานแมคโครมื้อนี้
เออ
มันเฮ็ดยากอีหลีสายเกียร์นี่
เอาหยัง
ดูบ่
หลุดเด้อมึง
ก็เดินหน้าเท่าไหร่เขาเออลูก เออเขาอยู่จีนึงเขาอยู่ เขาอยู่
เออคือปอกปอกคือเลยว่าบ่นี่
อุ้ย มันนะ มันมาได้นี่ มันไงแห้ง
มันง่ายโพดมันง่ายกว่าเก่าหลาย
อุ้ย บอกประตุงเด้อใหญ่เขาพอพอพอมันสิหักพอพอพอเชื่อมเชื่อมกัน
เฮ้ยชักเกอร์มึง ไปเลยมึงไปเอาเองเลย มึงขับไปเองเลย
ไปมาเอากุญแจอยู่แล้วไปนั่งไปสองกันเลย
เงียบหมด
ไปมากุญแจอยู่คือไปยืมมาไปยืมเก่า
โอ้ยมันหายไปแห้งเหรอ
เฮ้ยตัวเดียวมันนั่ง
ปานนี่ มันอยู่บ่ล่ะ
ได้เดียวว่าหานี่
หามึงมึง
เขาสั่งให้อัดแกลเลอรี่ไทยเลย
อาชีพยังอีก
อัดเลยเก็บไว้แล้วก็ที่หลังรู้เลยก็จิกบาลเลยแบบนี้ไม่ได้มาอีก
แม่งมึงมามาบ่
ฮะ
ว่าจะมาเล่นดิน
ไปเฮ็ดเวียกเจ้าของมัน
หืม
ครับปลูกมันปลูกหยัง
โอ้ยไรสาระ
เดี๋ยว มากับไปเฮ็ดเวียกของ ไอ้อื่นน่ะ
เห็นบ่ ได้เอาไปอยู่บ่
ก็อัตุ้ยเลยไปยืมอยู่
นั่นแหละเห็นอยู่เบอร์ยี่สิบเก้าเบอร์หนึ่งน่ะมันเอาใส่ถุงมาอย่างดีเด้ มันเอาใส่ถุง
นี่นี่เอาเงินเชื่อมให้เขาเนี่ยลังตู้น้ำ
เดี๋ยวใจเย็นนั่งกันนั่งกันนั่งกันมันต้องเฝ้า กลับไปมึงก็ถึงด่าเขาเลยมึงต้องเฝ้าดอก
ได้ยังไงตากูเจ๋หรอกไม่มีอย่าง
กูได้งานเลยเด้กูได้งานเพิ่มไปนิดหนึ่ง
เขาอ่านเลย
ฮะกูได้งานเกี่ยวอีกห้าสิบไร่เลยนี่
นี่ไง
ฮะ ปลาแหล่แล้วเนาะกูไม่เครียดแล้ว
มาประกันนะ
เออแน่นอนเนาะ ห้าสิบ
เขาไปแล้วเขาบ้านยัง
ห้าสิบห้าไร่ฮะ
ไปแล้วลูกเขาบ้านยัง
เชื่อมอยู่นั่นเฟรมแตกคาโปรตีนนี่
ตาย
หูมัน
มันตายอยู่แล้ว
เพิ่นยังสิไปเกี่ยวต่ออยู่
นี่เขาหลังหาที่พึ่งสองเนาะ
ว่าเมียเพิ่นมากดคันห้าร้อยไปเกี่ยวเลยคันใดก็ไปว่าซั่นกูก็บอกว่าเกี่ยวตามราคาเด้อคันว่าห้าร้อยนี่โอ้บ่เอาล่ะเพิ่นว่า
เชื่อยังไง เมื่อสามสาย
เพิ่นว่าได้ไร่ห้าร้อยสิเกี่ยวเพิ่นว่า กูก็เกี่ยวกูว่าเกี่ยวตามราคากูว่า บ่กล้าเว้ย รถเกี่ยวเจ้าของตายแทนที่สิเกใส่ราคาครับกดราคาเขาอีกครับ เอา สบายดีครับพอๆกันเดี๋ยวเรียกกันเด้อตาตุงนะที่โทรบอก